ตัวใหญ่มากเลยอะ
ช้างเหรอ
ฮะ
หรือหนู
คน
มันนี่ค่ะฮอกไกอยู่กันที่ สวนสัตว์จังหวัดนครราชสีมานะคะ มาหาหมูค่ะพวกค่ะ จุดแรกที่เราแวะ เพื่อนเหมือนกันค่ะ ชื่อน้องฮันนี่ แพนนี่โทส ตัวเล็กปุ๊กปิ๊กน่ารัก พูดง่าย อุ้มอุ้มได้ ยกได้นะคะ
เขาบอกว่าอะไร
ฮันนี่
ระวังช้างโยนหินนะเขาบอก
โยนหิน ขออนุญาตเก็บภาพค่ะ ว้าว น้องอยู่ไกลจัง
กล้องมัวมาก
มาหาหมูคือเก่าค่ะ
น่าจะไปดูอะไรครับ
ไปดูเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เพื่อนชื่อว่าอะไร
ชื่อเชอรี่ค่ะ คอยาวๆเหมือนกัน
อ๋อ <laughs> ไปหมดแล้วก็ไป
ขึ้นรถจ้ะ ใครจะปั่นให้หนูปั่นเนาะ
<laughs>
มาเถอะเองดูสภาพหนูปั่นดิ อีนี่จะฉีกแล้วนะนี่
อืม
โอ้
อ้าว ได้เปลี่ยนรถเหรอ ปั่นจักรยานไม่ไหวต้องเปลี่ยนรถ
เรียบร้อยแล้วขออนุญาตออกตัวรถนะคะ
ไปแล้ว อ่ะ วุนวุน
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พื้นที่ของสวนสัตว์นครราชสีมานะคะดินแดนแห่งสัตว์ป่าจากทวีปแอฟริกาค่ะ
พี่อาผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งเด้ ว่าแล้ว คิดไว้ในใจ
สวนสัตว์
ไปแล้ว ลงรถ มาดูลิงครับ มาดูเพื่อน มาเยี่ยมเพื่อน
มาปล่อย
ใช่ไหม มาเยี่ยมเพื่อนใช่ไหมเนี่ย
มาดูเพื่อนค่ะ หนูจะไปเล่นอันนั้นกับเพื่อน
ไหนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเพื่อนนั่นไงสองตัวเลย
โอ้นู่น
เอ้ยทำไมจุดเป็นงั้นเลย
อืม เขาเรียกว่าลิงอะไรนะ
ลิงชิมแปนซีนะคะ
ชิมแปนซี นู่นน่ะเป็นฝูงเลย
อ้าวหันกล้องอยู่
เป็นไงได้เจอเพื่อนแล้ว
ดีใจค่ะ แต่ว่าเพื่อนเดินหนี ทำไมเพื่อนไม่เรียก
อืม เพื่อนไม่ทักทายอะไรใช่ไหม
เพื่อนไม่ทักทายเพื่อนไม่เรียกนะคะ
จำกันไม่ได้หรือเปล่าไม่ได้เจอกันนาน
อาจจะหนูอาจจะสวยขึ้น
อืม มั่นใจซะด้วยสิ จระเข้ตัวใหญ่
จระเข้
จระเข้ดูนอนสบายเลย เฮ้ย
ของปลอมค่ะอันนั้น
ทำไมสีคล้ายกันเลยเนาะ
ใช่เหมือนกันเลย
นี่ สีคล้ายกันเลย
เอา
เอาเพิ่งเห็นเต่าเหรอนู่นเต่า เต่าอยู่ตรงหางจระเข้ เต่าคอตก น่าจะอายุเยอะแล้วสำหรับเต่า
จับน้องคอ
แก้ม แก้ม แล้วนี่ตัวอะไรอ่ะ
นี่ไม่อยากพูด
<laughs> ไม่อยากพูด แต่สีก็คล้ายๆกันเนาะ
ใช่สีคล้ายๆกันเลย
อืม เขาเรียกว่าอะไรกำลังที่จะไป
ตะโขง
ตะโคง
กำลังจะไปดูตะโขงตะโขงเป็นตัวไง
ตะโขงเป็นตัวอย่างนี้นะคะทุกคน
อืม
วันนี้
อันนี้เหรอที่เขาเรียกว่าตะโขง
นี่หนักกว่าเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยลงน้ำแล้ว มันก็คล้ายๆจระเข้
อ่า
คล้ายๆอีแขนอะ
อยู่ไหนอ่ะ
อันนู้นใช่ไหม
ไหนอะ
นู่นไง
ใช่ มีหลายตัวเลยที่นู่นนู่นอีกหนึ่งอยู่ไกลๆนั่น
เห็นไหม
อืมมันเกยตื้นอยู่
อืม ตัวใหญ่
ตกเข้าไปในบ่อเป็นยังไงเนี่ย
อันนี้ อ่า ไม่รู้ค่ะหนูไม่ได้อ่านป้าย ไม่งั้นก็น่าจะมีหินผุดขึ้นมานั่นนะ
อ๋อ ดูแต่ละสายพันธุ์ alligator จระเข้ตะโขงอินเดีย ตะโขงจระเข้ ไคแมน ไคแมน ไหนลองหันหน้ามาดูหน่อย เออ คล้ายๆกันอยู่ คล้ายๆกัน
ไฟเขาก็ไม่เปิดอ่ะ
ชะนีโหนไปโหนมาอยู่ ได้เจอเพื่อนแล้วโหนไปโหนมาน่ะ มันร้อง มันร้องยังไง
พัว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 
<laughs>
ใช่ค่ะ อืม
อืมแวะถ่ายรูปเนี่ย ชอบใจเลยตั้งแต่ถ่ายรูปเนี่ย เป็นไงอ่ะ อืม สวยสุด นี่ฮัทชะฮัทชะ ของแท้เลยอ่ะ เหมือนมาในป่าไงไม่รู้แบบ นกกระจอกเทศม้าลายแล้วตัวอะไรอีก นู่นยีราฟ ยีราฟคอยาว เดี๋ยวจะไปดูยีราฟ เอ้า ถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> โอ้โหพี่ฝ่าวเรียนนะครับ คุณ
เพื่อนสะเทือนเพื่อนสะเทือน
<laughs> อืม กินแบบเหมือนช้างมากเลยดูดิ เจอเพื่อนอีกแล้วครับ สามตัวเลยยีราฟ ยีราฟคอยาว กำลังกินใบไม้
เราจะให้อาหารยีราฟนะคะ
ดู กินอร่อยมากอะ เนี่ยต่อไปจะป้อนอาหารยีราฟ เอามาแล้วหนึ่งตะกร้า มีอะไรบ้าง มีกล้วย แครอทเหรอ
กล้วยแครอทแล้วก็ใบอะไรไม่รู้
แล้วก็ ใบไม้
ไม่ได้
ไป เอาไปป้อน
ไม่ไม่กล้าว่ะ มันเป็นแลบลิ้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้ว <laughs> อืม
ไปกินใบใหญ่เหรอ
<laughs> เป็นไง
ดูสิ อ่ะ
เอา
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อร่อยเลยอ่ะ อืม
อุ้ย
ป้อนไปกลัวไปอ่ะ เดี๋ยวดิ อืม สงสัยจะชอบแครอทนะ <laughs> ไปแกล้งไง เขาบอกว่าอย่าแกล้งสัตว์นะเขาบอกเลย
เนาะ อันนี้ก็ได้เหรอนี่
ได้ อืม กินอร่อยอ่ะ
ยังไม่ได้ป้อนเลย
อุ้ยร่วงแล้ว ร่วงมัน บิดผมมันอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
นี่ด้วย นี่แหละ
เพราะว่ามันไม่ชอบ มันก็เหมือนกัน
<laughs> อิ่มแล้ว
ไม่กินอ่ะมันกินแต่แครอทกับกล้วย
ว้า
ลิ้นแบบ
เงินแน่ ชอบอะสิ อืม
อุ้ยน้ำลายจ้ะ
อืม กินอร่อยมากเลย
กดถ่ายรูป
<laughs> ลิ้นยาวมากเลย
รอก่อนรอรอแล้วสั่งออกมาก่อนค่ะ
อืม สามตัว อันนี้อีกหนึ่งตัวเป็นสี่ตัวครับ ยีราฟสีดำ <laughs> อืม
นี้นะคะเราก็กำลังจะไปดูเพื่อนอีกคนนึง ตามมาค่ะ นี่ค่ะเราจะมาเฉลยนะคะว่าเพื่อนของเขาคือใคร
ทะเบียนเรียนได้เยอะ
พร้อมหรือยัง เพื่อนของเราชื่อจักรแหลนค่ะ
สิบเอ็ดรอดอ
สิบเอ็ดรอดอ
อุ้ยตัวยังใหญ่อ่ะดูดิ
เพื่อนของเราค่ะ
โอ้โหตัวใหญ่ ขนาดต้นไม้ยังบังไม่มิดอ่ะ อุ้ยแรด อุ้ยแรดตัวใหญ่เลยเนี่ย
นู่น
เอ้าเหรอ <laughs> ผิดที่ โฟกัสผิดที่ <laughs> เสียงอะไรเมื่อกี้ดังป๊อก
อื ม ฝนตกค่ะ
อ๋อ ตัวใหญ่มาก
แล้วเราล่ะ
จุดนี้คืออะไรครับ
สิงโตค่ะ
สิงโตนำโชค
สิงโตค่ะสิงโตนำโชคหรือเปล่า
โตจริงไหมครับ
น้องกำลังหลับอยู่นะคะอะไร
โตจริงไหม
โตจริง
อืม
เสียงจริงว่าเป็นหุ่นจ้ะ
<laughs> แม่นครับนอนหลับอยู่ข้างใต้
เดี๋ยวเราจะ
จะ
ไปดูการแสดงของแมวน้ำนะคะ
จัดไป
บ่ายสอง
บ่ายสองครึ่ง
บ่ายสองแล้ว
เขาบ่ายสองครึ่ง
ใช่ไหม
ใช่ปะเราก็ไปรอก่อนก็ได้
เราก็ไปรอเดินเล่นๆรอเพราะเราจะไปดูแมวน้ำรถมาอีกแล้ว
<laughs> ไปขึ้นรถอีก นู่นรถไฟมหาสนุก รถไฟมหาสนุก สามสิบบาท นั่งได้ทุกคันครับ
ศีรษะระวังลื่นนะคะ เอาพร้อมไปมีบัตรมีตั๋วเชิญค่ะ
ว้าว เสือ
ด้านซ้ายมือนะคะ เป็นสิงโตขาวนะคะ น้องกอบัวค่ะ
สิงโตขาวนู่นสิงโตขาว สีขาวอุ้ยเสือนู่นไง
นะคะเป็นเสือโคร่งเบงกอลนะคะต้นข้าวกับต้นกล้าค่ะ
นั่นเสือโคร่ง นู่นสองตัว
มานะคะเป็นเสือโคร่งอินโดจีนนะคะ แม่ออยกับน้องมังกรค่ะ
นี่อีก ว้าว อันนี้เสือ เสือโคร่ง
จะมีถัดมานะคะ เป็นเสือดำเสือดาวนะคะ
อันนี้ก็แม่เสือสาว
เป็นเสือชนิดเดียวกันนะคะ แตกต่างกันที่สีขนค่ะ
นี่แม่เสือสาว แม่เสือสาวเนี่ย แล้วนู่น เสือดาว เสือดาว
ถัดมานะคะ เป็นเสือจากัวนะคะ ลักษณะคล้ายกับเสือดาวค่ะ
อืม เสือจากัวที่ว่าวิ่งเร็วเร็ว
สุดท้ายอยู่ในถ้ำนะคะ เป็นเสือโคร่งไซบีเรียนะคะ เขามาจากเมืองหนาวอาศัยอยู่ในห้องแอร์ค่ะ
โอ้คนดูเยอะมากครับ โอ้นนเสืออยู่ในห้องแอร์ด้วย เออ แม่เสือสาว เป็นไง นี่ไฮยีน่า หมาป่าไฮยีน่า ไฮยีน่าลายจุด บรรยากาศดีครับวันนี้ครับ ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับ
ขวามือนะคะเป็นกวางบาลาซิงนะคะ
อากาศเย็นสบาย
กวางจากประเทศอินเดียค่ะ
ไหนกวาง
ด้านหน้านะคะ เป็นกลุ่มกวางเอเชียนะคะ มีเขาเฉพาะเพศผู้ค่ะ ผลัดเขาปีละหนึ่งครั้งค่ะ
เห็นแต่แม่เสือสาวแล้วตอนนี้เนี่ย
เต็มกล้อง
นะ
ส่วนด้านใน
คนคน เสียงอะไรอะ
นะคะดังนั้นก็อยู่ในมือของบ้านเราได้ค่อนข้างดีค่ะสำหรับเพนกวินส ทางนี้นะคะก็เรียนเชิญกันได้เลยขอให้ทุกท่านนะคะเที่ยวอย่างมีความสุขค่ะภายในพื้นที่สวนสัตว์นครราชสีมา ห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่สำหรับท่านที่จะเดินทางกลับก็ขอเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านหวังว่าโอกาสหน้าทุกท่านจะกลับมาเยี่ยมชมกันนะคะที่สวนสัตว์นครราชสีมาแห่งนี้นะคะ
อ้าว เอาได้ไหมเนี่ย
เออไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ย
พูดเก่งอ่ะ อืมโอ้ย เป็นไง เก่งไหม
อืม แต่เขา
บ๊ายบาย <laughs> เป็นไงครับ
อยากว่ายน้ำอยากไปดูข้างใน
เป็นไง <laughs> ว่ายน้ำเลยใช่ไหม อืม สนุกไหม มาดู
ไม่ได้ สนุกแล้วก็จะพูดยังไงอ่ะน่ารักมากกว่า
ใช่ไหม อืม
น่ารักมากกว่า รู้สึกเอ็นดูแมวน้ำยังเก่งกว่าเองเลยล่ะ
อ้าวเหรอ
ใช่
เอ็นดูหรือว่าดู
เอ็นดู
อ๋อ
ถ้าอันนั้นอ่ะค่อยดูที่บ้าน
เหรอ